ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแก้สมการพหุนามตัวแปรเดียวกันให้ได้ครับ ซึ่งสมการพหุนามตัวแปรเดียวเนี่ยมันคือสมการที่อยู่ในรูปของ an คูณ x ยกกำลัง n บวกกับ an ลบ1คูณ x ยกกำลัง n ลบ1ลดลงไปเรื่อยๆจนเป็น a 1คูณ x บวกกับ a 0เท่ากับ0ครับ เราสามารถแก้สมการเพื่อหาเซตคำตอบของสมการนั้นได้ครับ แต่ว่าในการหาเซตคำตอบเนี่ยเราจะต้องรู้ถึงวิธีการหารทฤษฎีตัวประกอบ ทฤษฎีตัวประกอบตรรกยะ รวมถึงทฤษฎีเศษเหลือกันด้วยครับ ทั้งหมดเนี่ยจะรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะ ใครอยากข้ามไปดูขั้นตอนไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถกดข้ามกันไปก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าพี่แนะนำว่าให้ดูตามลำดับตามที่พี่เรียงไว้นะ มันจะต่อเนื่องกันเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย หัวข้อแรกเนี่ยเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการหารพหุนามครับ ในกรณีทั่วๆไปเนี่ยการหารจะเขียนในรูปของสมการได้เป็นรูปแบบตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารบวกด้วยเศษเหลือใช่ไหมเอาง่ายๆเราลองนึกภาพเรามี 7 หารด้วย 3 ครับ ผลลัพธ์ของมันก็คือ 2 ถูกไหมซึ่งมีเศษเป็น 1 ครับ ถ้าเราต้องการเขียนให้มันอยู่ในรูปของสมการจะสามารถเขียนออกมาเป็นยังไงได้บ้าง มันก็คือ 7 เนี่ยเท่ากับ3คูณ2บวก1ถูกไหมครับ เพื่อให้สามารถแก้สมการพหุนามตัวแปรเดียวได้เนี่ยเราจะต้องสร้างสมการการหารพหุนามได้ครับ มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำได้นะครับสำหรับพหุนามเนี่ยก็จะทำได้เหมือนกับจำนวนทั่วๆไปเลยนะ ถ้า ax แล้วก็ bx เนี่ยเป็นพหุนามครับ โดยที่ bx เนี่ยห้ามเป็น0นะครับ แล้วมีพหุนาม qx แล้วก็ rx เพียงชุดเดียวเท่านั้น ซึ่งจะได้ว่า ax เท่ากับ bx คูณ qx บวกด้วย rx ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสมการด้วยรูปทั่วไปเนี่ย มันก็ตรงๆกันเลยครับ qx คือผลหาร rx คือเศษเหลือจากการหารพหุนาม ax ด้วย bx ครับเพราะฉะนั้นการตั้งสมการเนี่ยไม่ยากเลยครับ มันก็เหมือนการตั้งหารทั่วๆไปเลยครับ แต่ว่าการหารพหุนามเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องยากมากกว่า ถ้าโจทย์ในข้อนั้นไม่ยากเนี่ย เราอาจจะใช้ความรู้เก่าๆครับ ในเรื่องของการหารพหุนามที่พี่เคยสอนเอาไว้ทั้ง2รูปแบบเนี่ย มันเอากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันก็จะมีรูปแบบที่มันยากขึ้นไปครับ มันต้องใช้วิธีการหารยาวที่พี่ยังไม่ได้สอนครับ ซึ่งพี่จะเอามาสอนในคลิปนี้นั่นเองครับ เอาไว้ใช้กับโจทย์ที่ประยุกต์ขึ้นมาเนาะ มาเริ่มกันเลยครับ ง่ายมากเลยกับการหารพหุนามด้วยการหารยาวนะ เหมือนกับการหารแบบปกติเลยครับเวลาเราตั้งหารยาวปกติเนี่ยเราจะทำด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนใช่ไหม 1. พิจารณาพจน์แรกของตัวหารก่อนครับว่าต้องคูณด้วยอะไร แล้วจะเท่ากับพจน์แรกของตัวตั้งครับ 2. ผลหารที่ได้มาเนี่ยให้เอากลับไปคูณกับตัวหารครับเพื่อเอามาลบกับตัวตั้งที่ตั้งเอาไว้เนาะแล้วก็3เนี่ยเมื่อหาผลลบออกมาแล้วครับก็ให้กลับไปเริ่มข้อ 1 ใหม่ โดยใช้ผลลัพธ์ที่ได้มาจากผลลบเนี่ยเป็นตัวตั้งอันใหม่นั่นเองครับทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้เศษเหลือนั่นเอง จริงๆคำอธิบายของการหารยาวเนี่ยมันก็เหมือนปกติเลยครับสมมติว่าเรามี 7 หารด้วย 3 ครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องดูก่อนว่า3เนี่ยคูณด้วยอะไรถึงจะได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับ 7 ที่สุดถูกไหมมันก็คือ 2 ครับขั้นตอนที่2เนี่ยเราเลยเอา 2 กลับไปคูณกับ 3 มันจะได้ค่าเท่ากับ 6 ถูกไหมครับแล้วเอาไปตั้งลบกับ 7ขั้นตอนที่3เนี่ยหาผลลบออกมา7ลบ6มันก็คือ 1 ถูกไหม1เนี่ยไม่สามารถหารต่อด้วย 3 ได้แล้ว แสดงว่า1เนี่ยคือเศษเหลือนั่นเอง วิธีเดิมๆเลยครับ แต่ว่า เราแค่นำไปประยุกต์ใช้กับการหารพหุนามนั่นเอง พี่ขออนุญาตยกตัวอย่างสักข้อหนึ่งแล้วกันนะ ให้เห็นเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 6x ยกกำลัง3ลบด้วย 11x ยกกำลัง2บวก 6x ลบ1ทั้งหมดเนี่ยหารด้วย x ลบ1ครับเป็นตัวหารครับ เมื่อโจทย์ให้การหารพหุนามมาแบบนี้เราก็ทำตามขั้นตอนเลยครับ ตั้งหารยาวเลย ขั้นตอนที่1ครับดูพจน์แรกของตัวหาร ซึ่งพจน์แรกของตัวหารเนี่ยมันก็คือ x ถูกไหมครับ จะต้องคูณกับอะไรแล้วได้พจน์แรกของตัวตั้งครับ ซึ่งตัวตั้งเนี่ยมีพจน์แรกเป็น 6x ยกกำลัง3 x คูณอะไรจะได้เท่ากับ 6x ยกกำลัง3มันก็คือ 6x ยกกำลัง2ถูกไหมครับ คูณตรงๆเลย ขั้นตอนที่2เนี่ยเอาผลหารกลับไปคูณกับตัวตั้งครับ 6x ยกกำลัง2คูณกลับเข้าไปใน x ลบ1ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็น 6x ยกกำลัง3ลบด้วย 6x ยกกำลัง2นะครับ คูณกระจายเข้าไปได้เลยเนาะ ขั้นตอนที่3เนี่ยเราได้ออกมาแล้วเอาไปหาผลลบออกมา ซึ่งตัวตั้งของเราก็คือ 6x ยกกำลัง3ลบกับ 11x ยกกำลัง2ถูกไหมครับ ลบ 6x ยกกำลัง3ลบกับ 6x ยกกำลัง2จะเหลือเป็นลบ 5x ยกกำลัง2ตัวเดียว เพราะว่าตัวยกกำลัง3เนี่ยมันหักล้างกันได้พอดีใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ทำเหมือนตอนหารยาวปกติเลยครับ ดึงตัวข้างบนลงมาแล้วกลับไปทำขั้นตอนที่1ใหม่ครับวนกลับมาขั้นตอนที่1ดูพจน์แรกของตัวหารซึ่งก็คือ x เหมือนเดิมครับ จะต้องคูณอะไรจะได้พจน์แรกของตัวตั้ง ซึ่งเป็นพจน์แรกตัวตั้งอันใหม่นะก็คือลบ 5x ยกกำลัง2อะไรคูณกับ x แล้วได้ลบ 5x ยกกำลัง2มันก็คือลบ 5x นั่นเองครับ ขั้นตอนที่2เอาผลคูณกลับไปคูณกับ x ลบ1ครับก็จะได้เป็นลบ 5x คูณ x ลบ1จะเท่ากับลบ 5x ยกกำลัง2บวกกับ 5x ครับ ขั้นตอนที่3หาผลลบออกมาตัวตั้งของเราก็คือลบ 5x ยกกำลัง2บวก 6x ลบกับลบ 5x ยกกำลัง2บวก 5x จะได้เท่ากับ 1x คราวนี้เหลือแค่ 1x หรือว่า x ธรรมดาแล้วครับเหมือนเดิมนะ1ลบ1ลงมาก็จะเป็น x ลบ1ครับยังหารได้อีกนะขั้นตอนสุดท้ายครับเราทำตามขั้นตอนปกติเลยก็ได้นะครับถ้าไม่อยากทำลัดนะเหมือนเดิมดูพจน์แรกของตัวหารมันคือ x ใช่ไหมครับต้องคูณเท่าไหร่ถึงจะได้พจน์แรกของตัวตั้งก็คือ x เท่ากันเมื่อมันเท่ากันแล้วครับก็เอาไปคูณด้วย1ธรรมดาก็ได้มันจะได้เท่ากันเหมือนเดิมเนาะขั้นตอนที่2เอา1กลับไปคูณกับ x ลบ1ก็จะได้ x ลบ1เหมือนเดิมขั้นตอนที่3ครับ x ลบ1ลบ x ลบ1หักล้างกันพอดีไม่มีเศษแสดงว่าเศษในข้อนี้เป็น0ครับจะสรุปได้ว่าผลหารในข้อนี้จะตอบเท่ากับ 6x ยกกำลัง2ลบ 5x บวก1แล้วมีเศษเป็น0นั่นเอง อันนี้คือวิธีการหารยาวของเรานะครับ มีทั้งหมด3ขั้นตอนเท่านี้เองครับทำวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือเศษเหลือตัวสุดท้าย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับไหนๆก็เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมเราเอามาจัดเป็นรูปสมการจะได้หน้าตาเป็นยังไงครับ สมการตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารบวกด้วยเศษเหลือ ตัวตั้งมันก็คือ 6x ยกกำลัง3ลบ 11x ยกกำลัง2บวก 6x ลบ1ใช่ไหมตัวหารคือ x ลบ1ครับผลหารเราหามาเมื่อกี้เลยมันจะได้เท่ากับ 6x กำลัง2ลบ 5x บวก1ส่วนเศษก็ไม่มีครับใส่0หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับเอามาแทนในสมการก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับยังตามทันกันอยู่ใช่ไหม ในเรื่องนี้มีทั้งหมด 2 ประเด็นนะครับ ก็คือการเขียนผลหารในรูปสมการ และก็วิธีการหารยาวของพหุนาม ซึ่งทั้งสองส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการแก้สมการพหุนามต่อไปครับ โอเค ต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือทฤษฎีบทเศษเหลือครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราเรียนเรื่องของการหารยาวกันไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวอย่างก่อนนั้นเนี่ยมันโชคดีว่ามันไม่มีเศษเหลือจากการหารเลย คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าการหารนั้นมีเศษเหลือหรือไม่มี ถ้ามีจะมีเท่าไหร่ครับ โดยที่ไม่อยากมานั่งหารยาวแบบเมื่อกี้มันใช้เวลาวุ่นวายถูกไหมทำยังไงได้บ้างครับ คำตอบคือมันสามารถทำได้โดยการใช้ทฤษฎีเศษเหลือนี่แหละครับ โดยทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยกล่าวว่าให้ px เนี่ยที่เป็นพหุนามเท่ากับ an คูณกับ x ยกกำลัง n บวกด้วย an ลบ1คูณกับ x ยกกำลัง n ลบ1ไปจนถึง a 1คูณ x บวกกับ a 0เท่ากับ0โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวก แล้วก็ an จนถึง a 0เนี่ยเป็นจำนวนจริงครับ ซึ่ง an เนี่ยต้องไม่เท่ากับ0นะ ถ้าหารพหุนาม px ด้วยพหุนาม x ลบ c ครับ เมื่อ c เป็นจำนวนจริง และเศษเหลือจะได้เท่ากับ pc ครับ ฟังดูแล้วทฤษฎีมันดูวุ่นวายเนาะ สรุปง่ายๆครับก็คือเราหารพหุนามอะไรสักอย่างด้วยพหุนาม x ลบ c ครับ เศษของพหุนามนั้นนะจะเท่ากับนำ c ไปแทนในตัวแปรในสมการนั่นเองครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยกันครับ เอาข้อเมื่อกี้เลย เรามีตัวตั้งเป็น 6x ยกกำลัง3ลบ 11x ยกกำลัง2บวก 6x ลบ1ใช่ไหมพี่ให้มันเป็น px ละกันครับ แล้วเราหารมันด้วย x ลบ1ถ้าเปรียบเทียบกับ x ลบ c แสดงว่า c ของเราคือ 1 ถูกไหมไม่มีเครื่องหมายลบนะครับ เอาแค่ c อย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้เศษจากการหารสมการนี้เราก็แค่ต้องหา pc ครับ หรือว่าเป็น p1 ของเรานั่นเอง c เท่ากับ1เนาะ เอา 1 ไปแทนกับ x ทุกตัวทำเหมือนคล้ายๆกับฟังก์ชันเลยครับ จะได้ออกมาเป็น6คูณ1ยกกำลัง3ลบกับ11คูณ1ยกกำลัง2บวกกับ6คูณ1ลบกับ1ครับ หรือว่าได้เท่ากับ6ลบ11บวก6ลบ1ซึ่งคิดออกมามันจะได้เท่ากับ0พอดีครับ อย่างเงี้ยมันตรงกับที่เราหาก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมว่าผลหารของพหุนามเนี้ยจะมีค่าเท่ากับ0ครับ แต่ว่าเมื่อเราใช้ทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยเราก็ได้เศษออกมาเป็น0เช่นเดียวกัน เมื่อเรารู้ทฤษฎีนี้จะยิ่งช่วยทำให้การหารของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นไปอีกครับ เนื่องจากเราสามารถตรวจสอบก่อนได้เลยนะว่าเศษจากการหารเนี่ยมันควรจะเหลือเท่าไหร่ครับ ตอนกำลังหารยาวเนี่ยเมื่อเราเจอเศษที่เหลือครับ เราจะสามารถหยุดตรงนั้นได้แล้วก็ได้คำตอบออกมาเลย ไม่ต้องมานั่งหารจงจบให้มันยุ่งยากครับ หรือว่าในอีกรูปแบบนึงเนี่ยบางครั้งเราไม่อยากจะมานั่งหารยาวให้มันเสียเวลาครับ เราต้องการแค่เศษอย่างเดียวไปใช้ในทฤษฎีต่อไปอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยทำให้เราประหยัดเวลาได้มากเลยนั่นเองครับ ยิ่งเดี๋ยวเรียนทฤษฎีต่อไปเนี่ยจะยิ่งรู้ว่ามันมีประโยชน์มากจริงๆ เอาล่ะ ทฤษฎีต่อไปที่เราต้องรู้ก็คือทฤษฎีบทตัวประกอบครับ ทฤษฎีนี้ก็จะช่วยทำให้เราเช็คตัวประกอบได้นั่นเองครับ เมื่อกี้เรารู้มาแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถเช็คเศษที่เหลือจากการหารได้ จากทฤษฎีเศษเหลือคำถามคือแล้วเราเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวประกอบได้ยังไง หรือว่าตัวประกอบคืออะไรกันแน่ครับจำกันได้ไหมตัวประกอบเนี่ยมันหมายถึงจำนวนที่หารด้วยจำนวนที่เรากำหนดเนี่ยได้ลงตัวเป๊ะเลยครับ หรือพูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือหารแล้วมีเศษเป็น0ครับ ลงตัวไม่มีเศษเนาะหมายความว่า ถ้าเราจะตรวจสอบพหุนามตัวหนึ่งว่าเป็นตัวประกอบของพหุนามอีกตัวหนึ่งไหมแค่เช็คว่ามันมีเศษเป็นศูนย์ไหมหรือว่าหารลงตัวไหมนั่นเองใช่ไหมครับการเช็คว่าเศษเป็นศูนย์ก็สามารถเช็คได้2แบบนะก็คือหารยาวแบบที่เราเรียนตอนแรกหรือจะใช้ทฤษฎีเศษเหลือที่เราเรียนเมื่อกี้มาเช็คก็ได้ครับแค่เช็คว่ามีเศษเป็นศูนย์ไหมเพื่อที่จะได้บอกว่าตัวนั้นเป็นตัวประกอบไหมนั่นเองครับซึ่งในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะนิยามทฤษฎีบทตัวประกอบออกมาได้เป็นให้ px เนี่ยเป็นพหุนามนะครับซึ่งเงื่อนไขเหมือนกับเมื่อกี้เลยพหุนาม px เนี่ยมี x ลบ c เป็นตัวประกอบก็ต่อเมื่อ pc เท่ากับ0ครับหรือว่ามีเศษเป็น0ก็อย่างที่เรายกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้เลยครับพูดง่ายๆว่าถ้าเราเอา xc ไปตรวจสอบแล้วว่ามีเศษเกินเป็น0 xc จะเป็นตัวประกอบนั่นเองครับสุดไว้เลยเนาะโอเคกลับมาที่ตัวอย่างเดิมเมื่อกี้อีกสักรอบก็ได้ครับ 6x ยกกำลัง3ลบ 11x ยกกำลัง2บวกกับ 6x ลบ1หารด้วย x ลบ1เมื่อสักครู่เราทำมาทั้ง2วิธีเลยนะทั้งการหารยาวทั้งทฤษฎีเศษเหลือเราพบว่ามันมีเศษเป็น0ครับเพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบทตัวประกอบเนี่ยเราสรุปได้เลยครับว่า x ลบ1เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 6x ยกกำลัง3ลบ 11x ยกกำลัง2บวก 6x ลบ1นั่นเองเพราะว่ามันมีเศษเหลือเป็น0นั่นเองครับพอตามทันกันอยู่ใช่ไหม และทฤษฎีบทสุดท้ายก่อนที่เราจะไปแก้สมการพหุนามกันก็คือทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะครับเพิ่มคำว่าตรรกยะขึ้นมาด้านหลังเนาะตอนนี้เรารู้แล้วว่าการหาตัวประกอบของพหุนามเนี่ยหายังไงครับแค่เอาพหุนามเนี่ยไปเช็คตามทฤษฎีเศษเหลือว่ามีเศษเป็นเท่าไหร่ครับถ้ามีเศษเป็น0ก็สามารถใช้ทฤษฎีบทตัวประกอบสรุปได้เลยครับว่าพหุนามนั้นเนี่ยเป็นตัวประกอบของพหุนามอันใหญ่นั่นเองครับแต่ว่ากระบวนการทั้งสองเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีพหุนามมาให้เช็คก่อนใช่ไหมจากตัวอย่างเมื่อกี้โจทย์กำหนดมาแล้วครับว่าให้เช็คด้วย x ลบ1ครับอย่างเนี้ยเราก็แค่เอาไปเช็คอย่างเดียวมันสบายมากเอาไปแทนค่าแป๊บเดียวก็ออกแล้วแต่ว่าถ้าโจทย์ถามลอยๆมาแบบนี้บ้างครับจงหาตัวประกอบของ 6x ยกกำลัง3ลบกับ 11x ยกกำลัง2บวก 6x ลบ1อย่างเนี้ยมันก็ยากขึ้นหน่อยใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเช็คกับอะไรได้บ้างเราจะต้องเช็คตัวไหนบ้างถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องใช้ทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะกันครับให้ px เนี่ยเป็นพหุนามถ้า x ลบ k ส่วน m เป็นตัวประกอบของพหุนาม px โดยที่ m และ k เป็นจำนวนเต็มซึ่ง m ไม่เท่ากับ0และหรมของ m และ k เท่ากับ1ครับแล้ว m หาร an ลงตัวและ k หาร a0 ลงตัวครับสรุปง่ายๆครับมันฟังดูเข้าใจยากนะสรุปตามนี้ก็ได้นะทฤษฎีนี้กำลังจะบอกว่าเราสามารถพอเดาค่า c ที่เป็นตัวประกอบของพหุนามได้ครับซึ่งมันจะอยู่ในรูปของ k ส่วน m โดยที่ m เนี่ยคือจำนวนเต็มที่หาร an ลงตัวหรือว่าค่าคงที่ที่อยู่หน้าพหุนามที่มีดีกรีสูงสุดนะครับ an อ่ะพูดสั้นๆว่า มันคือตัวประกอบของ an นะครับอันไหนหารลงตัวเราเอามาเป็น m ทั้งหมดเนาะส่วน k เนี่ยคือตัวประกอบของ a0 ครับจำนวนเต็มที่หาร a0 ลงตัวหรือว่าค่าคงที่ที่มันอยู่ในพหุนามนั่นเองครับตัวประกอบของ a0 ทั้งหมดก็จะมาเป็น k นั่นเองและเงื่อนไข k ส่วน m เนี่ยเขาบอกว่าหอรมมันต้องเป็น1ถูกไหมซึ่งมันก็หมายความว่ามันจะต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองครับอย่าลืมตัดเศษส่วนด้วยเนาะอย่างเช่นในตัวอย่างนี้ครับตัวอย่างอันเดิมของเราครับ an ของเราเนี่ยค่าคงที่ที่อยู่หน้าพหุนามที่มีดีกรีสูงสุดมันคือ6ใช่ไหมจำนวนที่หารได้6ลงตัวมีอะไรบ้างครับ1 2 3 6ถูกไหมมี4ตัวแต่ไม่พอนะครับมันจะต้องมีลบ1ลบ2ลบ3ลบ6ด้วยนะครับมีทั้งบวกทั้งลบหาร6ลงตัว a0 ของเราค่าคงที่มีค่าเท่ากับลบ1ถูกไหมครับอะไรบ้างที่หารลบ1ลงตัวก็จะมีบวก1แล้วก็ลบ1ด้วยนั่นเองดังนั้นเราได้ k กับ m ทั้งหมดมาหมดแล้วจำนวน k ส่วน m ที่เรากำลังจะหาอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มของจำนวนต่อไปนี้ครับบวกลบ1บวกลบ1ส่วน2บวกลบ1ส่วน3แล้วก็บวกลบ1ส่วน6ใช่ไหมครับเศษคือ k ตัวประกอบของลบ1และส่วนคือ m ตัวประกอบของ6นั่นเองที่เหลือก็เป็นบาปที่จะต้องมาทำทีละตัวทีละตัว จริงๆเราต้องเช็คทุกๆตัวนะครับแต่ว่าถ้าเราเช็คเจอตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถเอาตัวนั้นไปใช้ได้เลยครับตอนนี้เรามีแคนดิเดตผู้มีโอกาสเป็นตัวประกอบด้วยทฤษฎีบทตัวประกอบกันแล้วเนี่ยก็เอามาตรวจสอบด้วยทฤษฎีเศษเหลือกันต่อครับลองแทน p ลบ1ดูก่อนว่าจะได้เศษเป็น0ไหมแทน p เป็นลบ1ก็คือลบ1แทนใน x ทุกตัว6คูณกับลบ1ยกกำลัง3ลบด้วย11คูณกับลบ1ยกกำลัง2บวกกับ6คูณลบ1แล้วลบด้วย1ครับจะได้มีค่าเท่ากับลบ6ลบ11ลบ6ลบ1หรือว่าได้เท่ากับลบ24นั่นเองมีเศษเป็นลบ24ไม่เป็นไปตามทฤษฎีบทตัวประกอบนะครับแสดงว่า k ส่วน m เป็นลบ1เนี่ยยังไม่ใช่ตัวประกอบของเรานั่นเองเช็คตัวต่อไปครับเรามาเช็คที่ p เป็น1ดูบ้างเอา1แทนลงไปใน x ทุกตัวครับจะได้เศษเท่ากับ6คูณกัน1ยกกำลัง3ลบ11คูณ1ยกกำลัง2บวกกับ6คูณ1ลบด้วย1ซึ่งคิดเลขออกมาแล้วนะมันจะมีค่าเท่ากับ0พอดีครับมีเศษเป็น0ตรงตามทฤษฎีบทตัวประกอบเป๊ะเลยแสดงว่า k ส่วน m เท่ากับ1เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ได้ครับเอากลับไปเข้าฟอร์มให้เรียบร้อยครับจะได้ว่า x ลบ k ส่วน m เนี่ยหรือว่า x เท่ากับลบ1เป็นตัวประกอบของพหุนามในข้อนี้นั่นเองเพราะเราเช็คแล้วว่าเศษเป็น0นั่นเองครับพอเห็นภาพกันเนาะมันค่อนข้างจะยากนิดนึงก็คือต้องหา k ต้องหา m และทำมาเป็นรูปของ k ส่วน m เช็คไปทีละคู่ทีละคู่ตัวไหนใช้ได้มีเศษเป็น0ก็จะสรุปเป็นตัวประกอบในข้อนั้นได้นั่นเองครับเรียบร้อยนะทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยที่เราจะต้องรู้เพื่อที่จะได้แก้สมการพหุนามเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายอันเลยดูมาถึงตรงนี้แล้วเรายังไม่ได้เข้าเนื้อหาหลักในคลิปนี้กันเลยถูกไหมครับแต่ไม่ต้องห่วงนะพอน้องๆเข้าใจพื้นฐานทั้งหมดนี้แล้วครับในเรื่องของการแก้สมการพหุนามเนี่ยพี่ก็จะอธิบายได้ค่อนข้างง่ายและมันก็จะเข้าใจได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับก่อนที่เราจะไปแก้สมการกันเดี๋ยวเรามาสรุปความเข้าใจทั้งหมดอีกทีนะว่าทั้งหมดที่เราเรียนมาถึงตรงนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรบ้างครับ ถ้าเรามีตัวประกอบพหุนาม px เนี่ยปลายทางของเราก็คือต้องการหาตัวประกอบของพหุนามถูกไหมซึ่งเราจะสามารถหาได้จากทฤษฎีบทตัวประกอบครับเมื่อเราทราบแคนดิเดตออกมาแล้วครับว่าใครน่าจะเป็นตัวประกอบของเราบ้างในรูป x ลบ c เนี่ยให้เอา c ไปแทนในพหุนาม px นะครับแทนเป็น pc อ่ะถ้ามีค่าเท่ากับ0หรือว่ามีเศษเป็น0เนี่ยจะแสดงว่า x ลบ c เป็นตัวประกอบของพหุนามนั้นนั่นเองครับแต่ว่าถ้าโจทย์ไม่ได้ใจดีให้ x ลบ c มาตรงๆแหละเราจะต้องไปหามันก่อนจากทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะครับโดยทฤษฎีนี้บอกว่าตัวประกอบที่นายตามหาเนี่ยหน้าตามันน่าจะอยู่ในรูปของ x ลบ k ส่วน m เสมอนะโดยที่ m เนี่ยคือตัวประกอบของ an และ k คือตัวประกอบของ a0 ครับ k ส่วน m จะต้องมีถรมเป็น 1 แล้วเอาเงื่อนไขทั้งหมดมารวมกันจะทำให้เราสามารถหากลุ่มของ km ออกมาได้ครับออกมาได้หลายตัวเลยเราจะต้องไปเช็คกันทีละตัวทีละตัวจนกว่าจะเจอว่าแคนดิเดตคู่ไหนเนี่ยที่มันจะเป็นตัวประกอบของเรานั่นเองครับคำถามคือในการไอเช็ค PC เท่ากับ0เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับคำตอบคือมันคือทฤษฎีบทเศษเหลือที่เราเรียนตอนแรกครับเมื่อเอา c ไปแทนที่ x ในพหุนามเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันคือเศษของการหารพหุนามนั่นเองครับหรือว่าถ้าเราไม่อยากทำแบบง่ายๆเนี่ยเราอยากทำแบบตรงๆหารยาวพหุนามเนี่ยสามารถหาเศษของมันออกมาได้เช่นกันเนาะการหารยาวสามารถทำด้วย3ขั้นตอนครับ 1. พิจารณาก่อนครับว่าพจน์แรกของตัวหารต้องคูณด้วยอะไรถึงจะได้เท่ากับพจน์แรกของตัวตั้งครับ 2. ผลหารที่ได้มาเอากลับไปคูณกับตัวหารเพื่อจะได้ตั้งเอามาลบกับตัวตั้งครับ 3. หาผลลบออกมาแล้วเริ่มทำข้อ 1 ใหม่โดยใช้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจากการลบเนี่ยเป็นตัวตั้งจนกว่าจะได้เศษที่เหลือครับซึ่งผลหารนั้นจะสามารถเขียนออกมาในรูปแบบของตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกด้วยเศษเหลือเป็นสมการรูปแบบนี้ได้นั่นเองครับนี่แหละครับคือทั้งหมดที่เราเรียนกันมาตั้งนานนะทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยจะแฝงอยู่ในการแก้สมการที่เราจะได้เรียนกันต่อไปนี้ครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะทบทวนก่อนเนี่ยพี่แนะนำให้หยุดตรงนี้ครับแล้วลองทบทวนลองอ่านอีกครั้งหนึ่งก่อนนะเมื่อไปที่บทต่อไปเนี่ยเราจะได้ไม่สะดุดกลางทางครับ เอาละหัวข้อที่เรารอคอยมานานสมการพหุนามในการหาเซตคำตอบของสมการเนี่ยทำได้โดยการจัดรูปข้างใดข้างหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับให้มีค่าเท่ากับ0ครับและจัดรูปพหุนามให้อยู่ในรูปของผลคูณทั้งหมดครับทำไมต้องจัดในรูปของผลคูณทั้งหมดเพราะว่าเราจะใช้ทฤษฎีจำนวนจริงที่เรียนตอนพื้นฐานสุดๆเลยถ้ายังจำกันได้นะ a คูณ b เท่ากับ0ก็ต่อเมื่อ a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0ครับฟังดูแล้วมันดู make sense ถูกไหมแล้วมันเอามาใช้ประโยชน์ในการแก้สมการได้ยังไงครับง่ายๆครับถ้าฝั่งหนึ่งมันเป็น0นะแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันเกิดจากผลคูณกันเป็นวงเล็บวงเล็บอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีสักตัวหนึ่งครับที่เป็น0ซึ่งเงื่อนไขเนี้ย มันก็จะสามารถทำให้เราเอาไปแก้สมการหาตัวแปรของเราออกมาได้นั่นเองครับจบครับนี่คือวิธีการแก้สมการพหุนามที่เหลือมันก็คือการประยุกต์ทุกเรื่องที่เรียนมาก่อนหน้านี้ในคลิปนี้จัดรูปมันออกมาในรูปผลคูณให้เป็นวงเล็บย่อยๆให้ได้นั่นเองครับเรามาดูตัวอย่างกันข้อที่ 1 จงหาเซตคำตอบของ 6x ยกกำลัง3ลบ 11x ยกกำลัง2บวก 6x เท่ากับ1ครับข้อนี้ที่คุณเคยนะเราทำกันมาบ่อยแล้วเนาะเพราะฉะนั้นการหาคำตอบของสมการเนี่ยเราจะต้องจัดรูปให้ฝั่งหนึ่งเป็น0ให้ได้ครับพี่ย้าย1จากฝั่งขวาไปเป็นฝั่งซ้ายนะบวกเป็นลบครับ 6x ยกกำลัง3ลบด้วย 11x ยกกำลัง2บวก 6x ลบด้วย1เท่ากับ0จากนั้นจัดการพหุนามนี้ครับแยกตัวประกอบออกมาเป็นวงเล็บย่อยๆแต่ว่ามันเป็นสมการยกกำลัง3นี่ไม่เห็นเข้าสูตรอะไรที่เราเรียนมาเลยครับการแยกตัวประกอบแสดงว่าถ้าเราเจอลักษณะนี้ให้ใช้ทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะมาช่วยในการแยกตัวประกอบครับที่เราเรียนเมื่อกี้เลยตัวประกอบมักจะอยู่ในรูปของ x ลบ k ส่วน m ถูกไหมครับ k คือตัวประกอบของ a0 a0 ของเราก็คือลบ1ครับจะมีตัวประกอบเป็นบวก1แล้วก็ลบ1 m เป็นตัวประกอบของ an ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ6ก็แสดงว่าจะมีตัวประกอบตั้งแต่บวก1ลบ1บวก2ลบ2บวก3ลบ3แล้วก็บวก6ลบ6ครับแสดงว่า k ส่วน m จะมีค่าที่เป็นไปได้ก็คือบวกลบ1บวกลบ1ส่วน2บวกลบ1ส่วน3บวกลบ1ส่วน6ทั้งหมด8ตัวนั่นเองครับหาแคนดิเดตมาได้แล้วครับใช้ทฤษฎีบทตัวประกอบเช็คว่า x ลบ k ส่วน m ตัวไหนใช้ได้บ้างเริ่มมาที่ k ส่วน m เท่ากับ1ครับ p1 จะเท่ากับ6คูณกับ1ยกกำลัง3ลบด้วย11คูณกับ1ยกกำลัง2บวกกับ6คูณ1ลบ1คิดเลขออกมาเหมือนเดิมเนาะมีค่าเท่ากับ0เมื่อมีเศษเป็น0แสดงว่า x ลบ1เป็นตัวประกอบของพหุนามนี้นั่นเองครับเรารู้แล้วว่า x ลบ1เป็นตัวประกอบใช่ไหมถ้าเราต้องการแยกตัวประกอบออกเป็น2วงเล็บเราจะสามารถใช้สมการผลหารเข้ามาช่วยได้ครับจากตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกด้วยเศษเหลือเราเอา x ลบ1เนี่ยซึ่งเป็นตัวประกอบเนี่ยไปหารเพื่อหาผลหารจะทำให้เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาในรูปผลคูณได้ครับ 6x ยกกำลัง3ลบ 11x ยกกำลัง2บวก 6x ลบ1หารด้วย x ลบ1ตั้งหารยาวกันเลยครับขั้นตอนที่1ดูพจน์แรกของตัวหารซึ่งพจน์แรกก็คือ x ใช่ไหมตัวหารพจน์แรกของตัวตั้งก็คือ 6x ยกกำลัง3 x ต้องคูณอะไรจะเท่ากับ 6x ยกกำลัง3คำตอบก็คือ 6x ยกกำลัง2นั่นเองครับขั้นตอนที่2 6x ยกกำลัง2กลับไปคูณกับ x ลบ1ทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ 6x ยกกำลัง3ลบกับ 6x ยกกำลัง2ขั้นตอนที่3ซึ่งหาผลลัพธ์ออกมาจะได้เท่ากับลบ 5x ยกกำลัง2เพราะว่าตัวยกกำลัง3เนี่ยหักล้างกันได้พอดีเหมือนเดิมใช่ไหมดึงตัวข้างบนลงมาต่อกันข้างล่างแล้วกลับไปทำขั้นตอนที่1ใหม่ครับดูผลแรกครับ x คูณอะไรจะได้เท่ากับลบ 5x ยกกำลัง2บ้างคำตอบก็คือลบ 5x ครับเอาผลหารคูณกลับไปกับตัวตั้งครับลบ 5x คูณกับ x ลบ1จะได้เท่ากับลบ 5x ยกกำลัง2บวกกับ 5x หาผลลบออกมา จะได้มีค่าเท่ากับ x เดียวนะครับ1ลบ1ลงมาจะเห็นว่า x ลบ1เนี่ยเท่ากับตัวหารของเราเลยแสดงว่าผลหารตัวสุดท้ายก็คือ1ครับสรุปได้ว่าผลหารของข้อนี้จะมีค่าเท่ากับ 6x ยกกำลัง2ลบ 5x บวก1แล้วมีเศษเป็น0ทำให้เราสามารถเขียนในสมการได้ครับว่า 6x ยกกำลัง3ลบ 11x ยกกำลัง2บวก 6x ลบ1ตัวหารเป็น x ลบ1จะได้ผลหารก็คือ 6x ยกกำลัง2ลบ 5x บวก1เราแทนตัวตั้งแล้วก็ตัวหารลงไปในสมการก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับทำให้เราสามารถแทนก้อนข้างหน้านี้ด้วย x ลบ1คูณกับ 6x ยกกำลัง2ลบ 5x บวก1ได้แล้วนั่นเองครับเพราะเราหามาแล้วนะว่าตัวก้อนข้างบนเนี่ยมันสามารถแยกตัวประกอบออกมาเป็น2วงเล็บได้ลักษณะนี้ตอนนี้สมการพหุนามเราก็คือ x ลบ1คูณกับ 6x ยกกำลัง2ลบ 5x บวก1เท่ากับ0ใช่ไหมครับเราสามารถแก้สมการได้เลยไหมอาจจะทำได้แล้วเนาะแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงครับเราสามารถแยกตัวประกอบได้อีกสักรอบหนึ่งเนาะเห็นไหม 6x กำลัง2ลบ 5x บวก1เนี่ยสมการพหุนามแบบนี้เราแยกตัวประกอบได้อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ยากเลยทำเหมือนเดิมนะตัวหน้าคูณตัวหน้าตัวหลังคูณตัวหลังใกล้คูณใกล้บวกกับไกลคูณไกลจะได้ตัวกลางครับทำให้เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น 2x ลบ1คูณกับ 3x บวก1เอากลับไปแทนตัวเดิมครับทำให้เราได้สมการที่แยกตัวประกอบเสร็จสิ้นออกมาแล้วเนี่ยเป็น x ลบ1คูณกับ 2x ลบ1คูณกับ 3x ลบ1เท่ากับ0ครับตอนนี้วงเล็บทุกวงเล็บเนี่ยเป็นผลคูณกันแล้วเนาะโดยใช้ความรู้เก่าๆทั้งหมดที่เรียนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเอามาแยกตัวประกอบในข้อนี้ครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของการแก้สมการแล้วครับแก้สมการพหุนาม a คูณ b เท่ากับ0ก็ต่อเมื่อ a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0ครับผลลัพธ์ได้ออกมาเป็น0เนี่ยแสดงว่าคำตอบของสมการเนี่ยในวงเล็บนั้นมีค่าเป็น0ครับ x ลบ1เป็น0หรือว่า 2x ลบ1เป็น0หรือว่า 3x ลบ1เป็น0ครับถ้า x ลบ1เป็น0จะได้ x เท่ากับ1ถ้า 2x ลบ1เท่ากับ0จะได้ x เท่ากับ1ส่วน2ถูกไหมถ้า 3x ลบ1เท่ากับ0จะได้ x เท่ากับ1ส่วน3ครับมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมด3คำตอบนั่นเองแสดงว่าเซตคำตอบของสมการในข้อนี้ก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็น1ส่วน3 1ส่วน2และก็1เป็นคำตอบของสมการในข้อนี้นั่นเองครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของสมการพหุนามตัวแปรเดียวจะสังเกตว่ามันคือการแก้สมการเหมือนเดิมที่เราเรียนมานั่นแหละครับแต่ว่าความยากของมันก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีมันมากกว่า2ไปแล้วครับมันไม่สามารถใช้สูตรที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ได้แล้วเลยจะต้องใช้ทฤษฎีบทตัวประกอบหรือว่าทฤษฎีเศษเกินการหารยาวพวกนี้เอามาช่วยทำให้มันง่ายยิ่งขึ้นไปนั่นเองครับโอเคนะเพื่อให้คลิปนี้ไม่ยาวเกินไปครับในคลิปนี้มันก็จะเป็นคลิปสรุปสั้นๆเนาะให้เราเห็น process วิธีการของมันว่าภาพรวมเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างและแน่นอนแหละมันจะมีโจทย์ที่พลิกแพลงมากกว่านี้มีรูปแบบต่างๆที่แตกต่างไปกว่านี้ซึ่งพี่ก็อยากเอามาทำให้น้องๆดูนะครับแต่ว่าพี่ก็อยากจะได้ feedback ก่อนนะว่าน้องๆเนี่ยสนใจคลิปประเภทนี้ไหมอยากดูคลิปการทำโจทย์ประเภทนี้อีกไหมครับซึ่งเท่านี้มันก็สามารถเข้าใจภาพรวมแล้วก็ไปฝึกต่อได้นะถ้ามีน้องๆสนใจกันเยอะๆเนี่ยพี่ก็จะได้รีบทำออกมาให้นะครับก็มีเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำในเรื่องของการแก้สมการพหุนามตัวแปรเดียวได้เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจกันใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่วิธีด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้เห็นคลิปนี้กันมากยิ่งขึ้นครับ แล้วถ้าน้องๆเป็นหนึ่งใน 90% ที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยเนาะ หรือจะสนับสนุนในการซื้อสติกเกอร์น้องโมจิสุดน่ารักไปก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอ้อแล้วเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ช่องมีระบบสมาชิกแล้วเนาะ ใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นเด็กหน้าห้องก็สามารถสมัครได้เลยครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นเอง โดยสมาชิกเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการโหลดเอกสารทั้งหมดครับ และอาจจะมีคลิปพิเศษสำหรับแก๊งเด็กหน้าห้องโดยเฉพาะนะ ถ้าใครสนใจแล้วก็สมัครแล้วมาเจอกันในแก๊งเด็กหน้าห้องได้เลยครับ